สวัสดีครับพบกับวีเมืองพลกันคือเก่าอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ อยากจะได้ ไปห้อยพวงกุญแจนะครับ เป็น หลวงพ่อเปิ่นนะครับเป็นเขี้ยวเสือนะครับ ผมคิดว่าช่วงตรงฐานนะครับผมคิดว่าผมจะใส่ ลายที่เราใส่ในการ ถัก ห่วงตุ่มนะครับใส่ตรงฐานนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้วย ลายแบนนะครับ เดี๋ยว คิดว่านะครับผม เดี๋ยวไปลอง เฮ็ดกันเบิ่งนะครับว่า อันที่ออกมาเรา หน้าตามันจะ ใส่ได้บ่สวยงามขนาดใดนะครับผมติดตามกันในคลิปเลยครับ ทำการเลือกสีขึ้นมานะครับที่นี่ผมจะเลือกใส่สีชาอ่อนนะครับทำการตัดขึ้นมา2เส้นนะครับ แต่ละเส้นใส่ความยาวอยู่ที่60นิ้วนะครับผม60นิ้วนะครับทำการตัดไว้นะครับเอาเสือกขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับทำการนะครับมัด นะครับเข้ากันนะครับ เพื่อจะทำเป็นเส้นแกนนะครับ ในการถัก ไล่มัดขางนะครับ มัด2รอบนะครับเพื่อความ อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการนะครับของก็ตะขอนะครับตรงจุดที่เราต่อไว้นะครับของตะขอนะครับแล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เอามาห่อยซะกับตะขอคาดเอวนะครับเหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับอีกเส้นที่2นะครับทำการแบ่งครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับแบ่งครึ่งนะครับ จากกึ่งกลางนะของตัวเส้นนะครับแกนนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะทำการถักนะครับไล่มัดขางนะครับ ดึงเส้นแกนนะครับให้ชิดกันที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราจะทำการถักนะครับ ให้รอบนะครับ กับองค์ของ ฐานนะครับ ต่อไปนะครับให้แยกนะครับเส้นถักนะครับ ออกตรงสีนะครับ ขึ้นบนขึ้นล่างออกนะครับแล้วก็เส้นแกนนะครับ สองคู่นะครับคู่บนคู่ล่างนะทำการมัดนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับเส้นบนนะครับทำการดึงออกไป ด้านข้างแบบนี้นะครับดึงให้แน่นนะครับ ดึงออกไปแบบนี้นะครับดึงให้แน่นนะครับ เส้นถักนะครับพาดขึ้นไปไว้นะครับ อันนี้เส้นแกนนะครับ นี่นะครับสำหรับ คู่ล่างนะครับให้ทำการดึงนะครับแบบนี้นะครับ ครับดึงออกไปนะครับให้แน่นนะครับ ทำการเช็คก่อนนะครับ ครับตรงฐานนะครับพอดีบ่ พอดีแล้วนะครับทำการดึงอีกที่นะครับดึงให้แน่นนะครับ คู่บนนะครับย้ำคู่บนอีกรอบนะครับ ดึงออกด้านข้างแบบนี้นะครับให้แน่นนะครับสำหรับเส้นถักนะครับผาดขึ้นไปนะครับเส้นถักบนนะครับ นะครับพอเราดึงแบบนี้นะครับเส้นถักล่างนะครับกับเส้นแกนคู่ล่างนะครับมันจะลงล่างเป็น2เส้นนะครับ ส่วน เส้นถักบนนะครับ กับ เส้นแกนล่างนะครับก็จะขึ้นบนแบบนี้นะครับสำหรับ เส้นแกนคู่บนนะครับจะออกห่างแบบนี้นะครับ ทำการเช็คนะครับ อยู่ได้แบบนี้บอนะครับ ตอนต่อไปนะครับเส้น ถักล่างกับ เส้นแกน ล่างนะครับ มัดใส่กันนะครับความยาวประมาณนี้นะครับเราจะทำการมัด นะครับ เงินแบบนี้นะครับ เราทำเป็นห่วงนะครับ เอาไปก่อนะครับเกี่ยวนะครับตรงจุดนี้นะครับ เพื่อเป็นการดึงนะครับ ส่วนเส้น ถักบนนะครับ กับเส้นแกนคู ล่างนะครับที่ขึ้นมาด้านบนนะครับขององค์ เสือนะครับแบบนี้นะครับให้จะทำการมัดเหมือนกันนะครับแล้วก็เอามาเกี่ยวก็ตะขอขัดเอวนะครับ มัด เงินกระตุกแบบนี้นะครับ เราทำการ ดึงออกมาเกาะนะครับก็ตะขอขัดเอวของเขานะครับ แบบนี้นะครับเราจะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เส้นคู่นี้นะครับเป็นเส้นแกนนะครับคู่บนนะครับเราจะทำการถักลายแบนนะครับโดย2เส้นนี้จะเป็นเส้นแกนนะครับของลายแบนนะครับ เราจะถักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดประมาณนี้นะครับผม นะครับผมตรงข้อนี้นะครับ ครับผมเพื่อเขาถักขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับประมาณนะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันต่อไปนะครับ ทำการยืดนะครับ เส้นถักนะครับไล่แบนของตรงจุดนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับฝั่งหนึ่งนะครับมัดแค่กระตะขอนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับมัดกระตะขอขัดเอวนะครับ ทำการตัดเชือกเพิ่มนะครับ ขึ้นมาอีก1เส้นนะครับความยาวอยู่ที่40 นิ้วนะครับ สำหรับวิธีการนะครับให้ทำการแบ่งนะครับ ขึงเชือกนะครับขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ทำการนะครับ เคี้ยวนะครับเข้าไปนะครับตรงตะขอแบบนี้นะครับ พอประมาณนะครับระยะห่างนะครับ เราจะทำการถักนะครับไล่แบนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ถักเข้าไปนะครับ ให้ชิดนะครับ กับรอยต่อนะครับ แล้วก็ถัก ไปเรื่อยๆนะครับ ครับเมื่อเขาถักออกมาได้ประมาณหนึ่งนะครับให้ทำการนะครับวัดเช็คนะครับ เช็คเบื้องนะครับจุดที่เราต้องการนะครับให้ถึงจุดระหว่างคู่ขาหนานะครับของตัวเสือนะครับ พอได้จุดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ทำการนะครับเอาเข็มนะครับลอยแท่งลงไปนะครับแล้วก็ถักขึ้นมาอีกด้านนี้นะครับ การแท่งนะครับเข้าไปตรงจุดกึ่งกลางนะครับ แบบนี้นะครับ ทำการดึงนะครับ เส้นแกนนะครับใส่เส้นแกนนะครับในการแท่งลอยเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราทำการเอาเข็มออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับต่อไปเราจะถักด้านนี้นะครับ เส้นแกนนะครับให้ทำการมัดเหมือนเดิมนะครับ เข้ากับสายคาดเอวของเรานะครับ ครับผมพอถักมาถึงจุดที่ เราต้องการแล้วนะครับ ถักขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ให้ทำการต่อนะครับระหว่าง2จุดนี้นะครับเส้นแกนนะครับของเส้นนี้นะครับกับเส้นถักนะครับให้ทำการมัดนะครับ ครับมัดนะครับแบบนี้นะครับ ดึงให้แน่นนะครับ แบบนี้นะครับผม ครับผมพอมัดแน่นเรียบร้อยนะครับทำการแยกออกให้เห็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือเส้นถักนะครับ นี่คือเส้นแกนนะครับทำการมัดไว้แล้วนะครับดึงให้แน่นนะครับเราจะทำการตัดนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นถักล่างนะครับ จุดนี้นะครับออกนะครับแต่ทำการจุดลนไฟไว้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เส้นถักนะครับจุดนี้นะครับที่เขาทำการถักที่แรกนะครับให้ทำการ ตัดหลัดจุดลนไฟออกให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับ ตัดออกให้เบิดนะครับเส้นถักนะครับ จะคงเหลือนะครับเส้นแกนนะครับ เส้นแกนนะครับ สองคู่นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่นะครับเส้นแกนคู่นี้นะครับ เป็นเส้นแกนหลักนะครับ เรามาใส่เส้นแกน2คู่แรกนี่นะครับเป็นเส้นถักนะครับต่อไป แบบนี้นะครับเส้นแกนหลักนะครับมาเป็นเส้นถักนะครับ ส่วนเส้นแกนคู่นี้นะครับจะกลายเป็นเส้นแกนนะครับของรอบต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเขาถักนะครับ เราทำการวัดมานะครับจนถึงจุดนะครับ จุดนี้นะครับผมมันจบกันแล้วนะครับผม เส้นแกน ด้านนี้กับเส้นแกนตัวนี้นะครับ เอามาทำการมัดใส่กันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ การมัดใส่กันนะครับ มัดสองรอบเลยนะครับเพื่อความแน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เสื้อลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาจัดด้านนี้นะครับเพื่อจะทำเป็น ห่วงครับเมื่อเราทำการมัดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บนะครับ ทำการลอยนะครับใส่ปลายเข็มนะครับแท่ง แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ แบ่งออกไปลักษณะแบบนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นแกนนะครับ สองเส้นข้างนี้นะครับ จะเป็นเส้นถักนะครับเดี๋ยวไปเริ่มถักกันเลยครับสำหรับการทำห่วงนะครับ โอเคครับเมื่อเราถักมาได้ห่วงที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้ทำการตัดนะครับเส้นถักนะครับทำการจุดลนไฟนะครับแล้วเราจะใส่เส้นแกนนะครับทำการ ลอยใส่เข็มนะครับแล้วก็แท่ง นะครับเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ เข้าไปนะครับสองข้างนะครับแล้วทำการมัดนะครับให้แน่นนะครับ แบบนี้นะครับ งานเข็มนะครับในการ นะครับ แท่งนะครับถักบนนะครับจาก2รอบนะครับตรงใต้ฐานนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ ความแข็งแรงเพิ่มกันอีกนะครับผมแท่งเข้าไปนะครับตรงจุดนี้นะครับผม ครับ สำหรับงานเข็มนะครับ วิธีการเดียวกันนะครับกับงานตะกรุดนะครับสามารถเอามาใส่รวมได้นะครับ ผม ทำการถักเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสอยหรืองาน ในการถักขึ้นรูปของ วัตถุต่างๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจริงๆนะครับก็คือทำการนะครับทำความสะอาดนะครับเศษคราบเทียนนะครับ ขาวๆเนี่ยนะครับออกนะครับโดย เขาจะใส่ไดนะครับเป่าร้อนนะครับ ซับด้วยกระดาษนะครับ ผมกระดาษทิชชู่นะฮะ แบบนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ ไดร์เป่าผมนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับใส่กระดาษทิชชู่ซับออกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเกิดให้เห็นนะครับลวดลายของตัวลายของเชือกนะครับชัดเจนขึ้นนะครับ ดูสวยงามนะครับ ทำการใส่ห่วงนะครับสำหรับเอาไปห้อยกับ พวงกุญแจนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม ลองเอาไป เฮ็ดหรือว่าไปประยุกต์ ลองเบิ่งนะครับ สำหรับการถักกับ ชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณหลายๆครับที่ให้การรับชมการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ